สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านนะที่สนใจอุปกรณ์การเกษตรนะครับวันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอคุณลูกค้าอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็นงานไต้หวันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ number ตัวนี้นะครับผม อี เจ็ด นะฮะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศกันเลยนะครับ ชุดถังน้ำมันเราเปลี่ยนให้คุณลูกค้าใหม่นะครับ แจ้งคุณลูกค้านะครับที่สนใจอุปกรณ์การเกษตรนะครับ number ตัวนี้ อี เจ็ด นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้ามือสองงานไต้หวัน อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศกันเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะทดลอง สตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ ฟังเสียง ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ มี ก๊อกน้ำมันด้านล่างนะครับกดลงก่อนนะฮะ กดลงก่อนนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์นะ เดี๋ยวเราจะ ฟังเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะครับตัวนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับอะไหล่ที่นอกเหนือจากตัวเครื่องจะมีชุดสายสะพายนะครับ บังหญ้านะครับใบตัดหญ้านะฮะ ที่จะ แถมไปให้คุณลูกค้านะครับผมราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ถ้ามีถ้าคุณลูกค้าต้องการเก็บเงินปลายทางเพิ่มอีกสองร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะทดลองฟังเสียงไปพร้อมๆกันก่อนนะฮะ เครื่องยนต์ทำงานได้นิ่มนวลมากนะครับ เครื่องยนต์ทำงานได้นิ่มนวลมากนะครับขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ติดตาม กลุ่ม เครื่องตัดหญ้ามือสองนะครับแล้วก็อะไหล่ มือสองเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมใช้งานกันเลยนะตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้ามือสองนะครับเป็นงานไต้หวันนะครับ number ตัวนี้ อี เจ็ด นะครับ พร้อมใช้งานกันเลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะ ทดลอง กำลังเครื่องให้คุณลูกค้าได้ชมก่อนนะครับเร่งสุดนะ เร่งสุดเบาไม่ดับนะครับ เร่งสุดเบาไม่ดับนะ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ แจ้งคุณลูกค้าที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ นัมเบอร์ที่เราใส่ก่อนหน้านี้คือปิดการขายทั้งหมดแล้วนะครับ ตัวนี้คือเป็นเครื่องใหม่นะฮะที่เราจะลงขายในวันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ที่มีนัมเบอร์นะครับปิดการขายทั้งหมดแล้วนะครับ ต้องขออภัยคุณลูกค้าที่เราตอบช้านะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเผื่อมีคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับปิดการขายได้ปิดเลยนะฮะตัวนี้ราคา หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับผม เผื่อมีคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับปิดการขายได้ปิดเลยนะ นัมเบอร์ตัวนี้นะครับ อี เจ็ด นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้ามือสอง อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง งานไต้หวันนะครับ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่สละเวลารับฟังนะครับราคาตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ